สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมายจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดวงดาว นั่นก็คือดาวพระพุธนะคะ ที่ได้ทำการยกย้ายตั้งแต่วันที่ สี่ กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ การมาของดาวพระพุธในครั้งนี้ถือว่ามาแล้วส่งเสริมนะคะ เพราะดาวพระพุธเป็นดาวธาตุน้ำแล้วมาอยู่ในราศีกรกฎ ก็ถือว่าเป็นราศีธาตุน้ำมาเจอกันกับคู่ธาตุแบบนี้ ย่อมส่งผลดีอย่างแน่นอนค่ะ เรามาเช็คกันเลยว่าแต่ละลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลในด้านใดบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนค่ะ ชาวมิถุนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมิถุน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายนจนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ว่าในช่วงที่ดาวพระพุธทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะ ดาวพระพุธนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือน เป็นดาวประจำตัวของคุณ และอีกภพเรือนหนึ่งก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนั่นเองค่ะ ในช่วงวันที่ สี่ จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ดาวพระพุธได้ทำการโคจรย้ายออกจากราศีมิถุน เข้ามาอยู่ที่ราศีกรกฎ นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนกระดุมพระเรือนการเงินของคุณนั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากนะ ในเมื่อดาวประจำตัวโคจรมาอยู่ในเรือนการเงินแบบนี้ นั่นหมายความว่าคุณจะมุ่งหวังผลประโยชน์ในเรื่องของการเงินการทองมากยิ่งขึ้น จิตใจความรู้สึกนึกคิดของคุณสมองของคุณจะมุ่งหาการเงินมากขึ้น คือขยันหาเงิน แอคทีฟในเรื่องของการเงิน มีการวางแผนในเรื่องของการเงิน วางระบบจัดสรรปันส่วน เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน คิดอะไรเป็นเงินเป็นทอง ลงทุนอะไรมุ่งหาผลกำไร ก็จะเป็นจังหวะที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ ไม่พอเท่านั้นนะคะ ดาวพระพุธนั้นถือว่าเป็นดาวธาตุน้ำ โคจรมาอยู่ในราศีกรกฎ ซึ่งถือว่าเป็นราศีธาตุน้ำ นั่นก็เท่ากับว่าดาวพระพุธมาอยู่ถูกธาตุค่ะ มาเจอกับราศี มาอยู่ในราศีคู่ธาตุ ส่งผลดีส่งผลเด่นค่ะ ทำให้ดาวพระพุธมีกำลังเต็มที่ มีความเข้มแข็งเต็มที่ มีพลังเต็มที่ เมื่อดาวพระพุธเด่นตัวคุณก็จะเด่นขึ้น เพราะดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือน ดาวประจำตัวของคุณนั่นเองนะคะ ถือว่าครั้งนี้ ชาวลัคนาราศีมิถุนได้รับอิทธิพลดีๆ แบบเต็มๆจากดาวพระพุธเลยก็ว่าได้นะคะ มีเกณฑ์รับทรัพย์ มีเกณฑ์รับโชค ใครที่ทำธุรกิจการค้า ก็จะมีโอกาสขายดีนะคะ เหมือนเทน้ำเทท่า เพราะเป็นดาวธาตุน้ำ ถูกไหมคะ อาชีพใดที่เกี่ยวข้องกับน้ำ เครื่องดื่ม เครื่องอุปโภคบริโภคอาหารการกิน อาชีพใดที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางทางน้ำทางเรือ การประมงนะ การปศุสัตว์ทางทะเล การท่องเที่ยวต่างๆนะคะ การเดินเรือต่างๆ ก็จะให้ผลดีต่อชาวลัคนาราศีมิถุนเช่นเดียวกัน ถือว่าเป็นจังหวะดีของดวงชะตาเลยนะคะและอย่างที่ได้บอกไปว่าดาวพระพุธนอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณแล้ว ก็ยังถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุด้วย พันธุหมายถึงหลักทรัพย์ บ้านรถที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ สำนักงานร้านค้าออฟฟิศ เมื่อดาวพระพุธโคจรเอ่อเมื่อดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวพันธุนะคะ โคจรมาอยู่ในเรือนกระดุมพระ คุณก็มีโอกาสที่จะได้เงินจากการให้เช่านะ บางคนมีที่ที่ปล่อยเช่า บางคนมีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับห้องหอโรงแรม อพาร์ตเมนต์อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำเงินทำทองให้ดีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนเข้ามาเกื้อกูลเยอะในระยะวันที่ สี่ ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ก็เป็นไปได้ หรือท่านใดต้องการจะจัดการเกี่ยวกับเรื่องของมรดกหลักทรัพย์ที่ทาง อยากจะแบ่งสรรปันส่วนกันภายในครอบครัว ก็สามารถจัดทำได้นะคะ ต่างคนต่างเห็นดีเห็นชอบด้วย ไม่ได้มีการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น ไม่ได้มีปากเสียง ไม่ได้มีการทะเลาะหลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะราบรื่นนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะยังไม่พอเท่านั้นนะคะ ยังส่งผลเด่นในเรื่องของการพูด การเจรจา เพราะดาวพระพุธเป็นดาวตัวแทนเกี่ยวข้องกับปาก การพูดการเจรจาการสื่อสารทุกรูปแบบ อุปกรณ์เทคโนโลยี อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นงานใดที่เกี่ยวข้องกับการพูด การสื่อสารจะส่งผลเด่นให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎ งานที่ต้องใช้ปากอย่างเช่น ครูอาจารย์ การถ่ายทอดความรู้พิธีกร งานที่ต้องออกสื่อออกหน้าออกตา ส่งผลดีมากค่ะ พอกลางเดือนกรกฎาคมดาวพระอาทิตย์นะคะ ก็จะโคจรมาร่วมกันกับดาวพระพุธในเรือนกระดุมพระก็จะยิ่งเด่นขึ้นไปอีกค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน เพราะดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธนั้นถือเป็นดาวคู่มิตร ถือเป็นดาวแก้ปัญหา ถือเป็นดาวแห่งไหวพริบสติปัญญา ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นแก้ไขปัญหาทางด้านการเงินได้ดีสำหรับใครที่ติดขัดนะคะ หาทางออกไม่ได้หรือต้องการหยิบยืมจากสถาบันการเงินจากธนาคารหรือจากบุคคลก็ตามแต่ก็มีเกณฑ์ที่จะกู้ได้กู้ผ่านด้วยเช่นเดียวกันค่ะชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะในระยะนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจรจากับญาติมิตรจะได้เจรจากับคนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันจะได้เจรจากับคนในในบ้านนะคะเรื่องการตกลงเรื่องการหารือเรื่องการประสานงานต่างๆจะมีเกณฑ์คลี่คลายไปได้ค่ะ ท่านท่านใดนะคะที่เป็นชาวลัคนาราศีมิถุนอยากจะแนะนำให้ทำบุญทำทานเกี่ยวข้องกับน้ำนะคะในระยะนี้การทำบุญทำทานเกี่ยวกับน้ำอย่างเช่นการถวายน้ำดื่มหรือทำบุญเกี่ยวกับน้ำใช้ก็จะมีผลดีค่ะ รวมไปถึงการสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำนะคะก็จะเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนได้ค่ะ คร่าวๆเท่านี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมิถุนทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ